เป้าหมายในการจะคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกันของรัชนกอินทนนท์คงจะไม่ไกลเกินฝันนะครับคุณสุธาสินีครับและคงไม่ไกลที่จะได้ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกด้วยนะครับ
ค่ะแต่ว่าลุ้นในรอบ แปด คนก่อนเพราะว่าไปเจอพรทิพย์บุรณประเสริฐสุขนะคะซึ่งเป็นนักแบดมินตันจากไทยเหมือนกันนะคะเชียร์ไม่ถูกเลยแบ่งใจเชียร์ทั้งสองคนเลยนะคะ คุณผู้ชมคะล่าสุดรัชนกอินทนนท์ชนะซูหยาฉิงนะคะและไปเจอพรทิพย์บุรณประเสริฐสุขในรอบก่อนรองชนะเลิศสิงคโปร์โอเพนค่ะ แบดมินตันระดับซูเปอร์ซีรีส์ในรายการสิงคโปร์โอเพนในประเภทหญิงเดี่ยวรอบสองนะคะรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันไทยที่เพิ่งขยับขึ้นรั้งมือสองของโลกจากการประกาศอันดับอย่างเป็นทางการวันนี้เจอคู่ปรับเก่าซูหยาฉิงมืออันดับสามสิบจากไต้หวันนะคะซึ่งรัชนกก็ชนะมาล่าสุดในรอบที่สองของมาเลเซียโอเพนที่เพิ่งจะคว้าแชมป์รายการที่ผ่านมานะคะน้องเมย์ยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะชนะไปสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด เข้ารอบสามไป พบพรทิพย์บุรณประเสริฐสุขนะคะซึ่งพรทิพย์นั้นก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมทีเดียวเอาชนะหวังยี่ฮานมือห้าของรายการจากจีนได้สำเร็จ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเมย์ชนะในรอบ สิบหก คนนะคะ ก็จะเข้ารอบแปดคนสุดท้าย จะเจอระหว่างแม่พี่พีก็ หวังยี่ฮานค่ะ ก็คิดว่าก็คงจะต้องทำเต็มที่สำหรับในหน้าที่ของเมย์แล้วก็ จะพยายามเข้ารอบให้ลึกที่สุดเพื่อคะแนนของตัวเอง แล้วก็พยายามรักษาอันดับให้อยู่ หนึ่งถึงสี่ ให้ได้ค่ะ ก็ใครที่อยู่ ใครที่อยู่ที่นี่ค่ะสำหรับคนไทยนะคะ ก็มาให้กำลังใจพวกเราได้ค่ะ อยากพวกเราอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเรา เพื่อชัยชนะที่ที่จะได้ไปในโอลิมปิกเกมค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนให้สัมภาษณ์นี่น้องเมย์ยังไม่ทราบว่าจะเจอกับพรทิพย์นะคะส่วนผลคู่อื่นๆที่น่าสนใจนิชาออนจินดาพลมือ ยี่สิบหก ของโลกพบกับแคโรลินามารินจากสเปนมือหนึ่งของโลกนะคะซึ่งนิชาออนต้านความแข็งแกร่งของนักแบดมินตันมือหนึ่งของโลกไม่ไหวแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง เกม สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะเชียร์น้องเมย์เจอกับพรทิพย์นะคะ